สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการ ASMR พาเพลินนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอก็คือองุ่นไข่ปลา ปลาอะไรไม่รู้ ไปเริ่มกัน ชน เป็นพวงๆเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับองุ่นอร่อยอร่อย น้ำฉ่ำฉ่ำโบ๊ะโบ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปกินอะไรเอาไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย